Information Operation หรือปฏิบัติการ IO ถูกเอามาพูดอีกครั้งและอีกครั้งนะฮะในสภาช่วงนี้ เรารู้อะไรบ้างแล้วเกี่ยวกับปฏิบัติการตัวนี้ มันมีปัญหาตรงไหน และเราจะสามารถแก้ไขป้องกันมันได้ยังไงบ้าง มาฟังใน Why It Matter Now ตอนนี้ครับ
Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
จริงๆ แล้วเราต้องบอกก่อนนะครับว่าปฏิบัติการ IO เนี่ยมันเป็นปฏิบัติการปกติปกตินะฮะ คือมันเป็นปฏิบัติการด้านข้อมูลข่าวสารที่ใช้กันในหน่วยงานความมั่นคงหลายประเทศทั่วโลกฮะ เท่าที่เรารู้เนี่ยมีอย่างน้อย ห้าสิบ ประเทศที่ใช้นะฮะ ทีนี้นิยามของมันคืออะไร ง่ายๆนะครับปฏิบัติการ IO เนี่ยนิยามของมันคือการทำงานด้านข้อมูลข่าวสารนะให้ฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามนะฮะมีการตัดสินใจที่เปลี่ยนไปหรือว่าผิดเพี้ยนไปจากเดิม ทีเนี้ย ผมว่าคำถามสำคัญมันคือ กองทัพไทยเนี่ยมองใครเป็นศัตรูแล้วใช้ปฏิบัติการตัวนี้กับใครเพื่ออะไร ก่อนที่เราจะมาเล่าถึงปฏิบัติการ IO ในช่วงเวลานี้นะฮะพาย้อนกลับไปในช่วงปี ห้าสาม หรือการชุมนุมของคนเสื้อแดงนิดนึง คือในช่วงนั้นเนี่ย มีบทความหนึ่งนะฮะลงในวารสารเสนาธิปัตย์นะฮะวารสารของกองทัพบก ยืนยันว่าในช่วงนั้นเนี่ยสอชนะฮะซึ่งรับผิดชอบการชุมนุมของคนเสื้อแดงเนี่ยมีการทำปฏิบัติการ IO จริง เพื่อสร้างความชอบธรรมนะฮะในการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดง ซึ่งปฏิบัติการตอนนั้นก็มีการสร้างวาทกรรมอย่างเช่น เผาบ้านเผาเมือง หรือแม้กระทั่งผังล้มเจ้านะฮะ ในเวลาต่อมานะฮะศาลก็มีคำตัดสินแล้วนะว่าคนเสื้อแดงเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการเผาบ้านเผาเมือง หรือว่าเผาเซ็นทรัลเวิลด์เลยสักนิดเดียวนะฮะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันไม่ทันแล้วนะฮะมันสร้างความชอบธรรมให้การล้อมปราบในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมปี ห้าสาม แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วนะฮะอย่างน้อย เก้าสิบสี่ ศพ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจปี สองห้าหกสาม นะฮะ สสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะฮะจากพรรคก้าวไกลก็มีการนำเอกสารตัวหนึ่งที่ยืนยันนะฮะว่ากองทัพไทยเนี่ยมีการปฏิบัติการ IO นะฮะแล้วก็สนับสนุนเว็บไซต์ที่ชื่อว่า พลูโรนี ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่โจมตีนักสิทธิมนุษยชน นักการเมือง แล้วก็ปล่อยเฟกนิวส์นะฮะในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จนสุดท้ายนำไปสู่ปัญหาในพื้นที่นะฮะซึ่งเว็บไซต์เนี่ยมันดูแลโดยกอรมนนะฮะ และในการอภิปรายไม่ไว้วางใจปีนี้นะฮะ สสณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์นะฮะจากพรรคก้าวไกลอีกแล้วนะฮะ ก็มีการเปิดเผยข้อมูลที่ยืนยันนะฮะและชี้ว่ากองทัพมีการทำปฏิบัติการ IO จริงๆ ซึ่งข่าวนี้มาทั้งคลิปเสียงมาทั้งภาพแล้วก็มาทั้งสไลด์เลยนะฮะคือเนื้อหาคร่าวๆเนี่ยคือปฏิบัติการของ IO นะฮะมันแบ่งเป็นสามอย่าง ปฏิบัติการสีขาวนี่ผมอยากเรียกว่าปฏิบัติการอวยนะฮะก็คือปฏิบัติการที่อวยสถาบันพระมหากษัตริย์และก็กองทัพนะฮะรวมไปถึงแน่นอนนะฮะนายก ปฏิบัติการสีเทานะปฏิบัติการก็คือแก้ต่างนะฮะแก้ไขความผิดพลาดของรัฐบาลนะฮะและปฏิบัติการที่สามนะปฏิบัติการสีดำนี่ผมอยากเรียกว่าปฏิบัติการ ก็คือเป็นปฏิบัติการที่ ด้อยค่าเขาใช้คำนี้จริงๆนะฮะด้อยค่าผู้เห็นต่างทางการเมืองครับ คือเอกสารที่สสณัชชาเอามาเปิดเผยเนี่ย มีที่เขียนไว้เลยนะฮะระบุไว้เลยว่า ขบวนการ IO หรือปฏิบัติการ IO เนี่ยต้องทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเหมือนเซเว่นเลยนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยต้องมีการส่งรายงานขึ้นไปให้หน่วยเหนือในเวลา หกโมงเย็นนะฮะและทางและหลังจากนั้นครบรอบเดือนเนี่ยก็จะมีการจัดลำดับกันฮะว่าหน่วยนี้ทำงานแค่ไหนได้เท่าไหนได้อะไรยังไงนะฮะแล้วก็มีการระบุด้วยนะฮะว่าเจ้าหน้าที่ IO ทุกคนเนี่ยจะได้รับเบี้ยเลี้ยงวันละ สองร้อยสี่สิบ บาทครับ คือเบี้ยเลี้ยงวันละ สองร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยฮะถ้าครบ สามสิบ วันเนี่ยมันก็เป็นเงินคร่าวๆประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมฮะ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะนี่ก็ไม่เยอะใช่ไหมฮะแต่ก็ยังไม่วายนะฮะ มีนายทหารบางคนที่ปฏิบัติการ IO ได้รับเงินแค่ หนึ่งพันห้าร้อย หรือมีบางคนนะฮะเข้าไปรับเสร็จถ่ายรูปแล้วก็ต้องคืนคนเข้าไปครับ โธ่ เศร้า คืองบประมาณทั้งหมดของกอรมนเนี่ย ทั้งก้อนนะฮะคือเกือบ แปดพัน ล้านบาท แบ่งเป็นงบกำลังพลและการดำเนินงานเนี่ยก็เกือบ สี่พัน ล้านบาท ทีนี้เรามาชวนคิดดูฮะว่าแค่งบประมาณสำหรับกำลังพลนะฮะเราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง สมมุติว่าเราเอาไปซื้อไฟเซอร์นะฮะในราคา หกร้อยแปด บาทต่อโดสนะฮะเราจะซื้อไฟเซอร์ได้ประมาณ หก ล้านโดสนะอันนี้อันนี้วัคซีนเต็มแขนจริงอันนี้อันนี้หรือว่าถ้าเราเอาไปซื้อข้าวผัดกะเพราแม่สมนะฮะนี่หน้าบ้านผม ในจานละห้าสิบบาทนะฮะอันนี้ซื้อได้เจ็ดร้อยห้าสิบสองล้านจานนะฮะแต่สิ่งที่กอรมนเอาไปทำนะฮะคือเอาไปทำ Big Data ครับเพื่อตรวจสอบว่าประชาชนคนนี้มีรถกี่คันมีปืนกี่กระบอกมี ดี เอ็น เอ อะไรแล้วก็เชื่อมโยงกับระบบกล้อง ซี ซี ที วี นะฮะ ทีนี้เราควรจะทำยังไงกับปฏิบัติการ IO ใช่ไหมฮะก็อย่างที่เราบอกไปแล้วนะฮะว่าปฏิบัติการ IO เป็นปฏิบัติการปกตินะฮะที่ฝ่ายความมั่นคงทั่วโลกใช้ แต่กองทัพไทยเนี่ยกลับเอามาใช้กับประชาชนนะฮะ เราก็เลยอยากจะชวนมาดูว่าในระยะสั้นกลางและไกลเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างกับปฏิบัติการนี้นะฮะ คือในระยะสั้นง่ายๆเลยนะครับ report ครับ ทีนี้มันสำคัญว่าเราต้องรู้ว่า Account ไหนเป็น Account IO และ Account ไหนเป็น Account จริงๆใช่ไหมฮะก็เรื่องนี้นี่คุณสรณีอาชวานันทกุลนะฮะนักวิชาการอิสระตั้งข้อสังเกตไว้สามข้อนะฮะข้อแรกเนี่ยคือมันจะเป็น Account หรือมันจะเป็นเว็บไซต์ข่าวที่ไม่มีความน่าเชื่อถือนะฮะผมยกตัวอย่างเว็บไซต์ข่าวนะฮะสมมุติคุณเข้าไปช่อง about us อะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะติดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับคุณจะเห็นเลยว่าไม่มีข้อมูลกองบรรณาธิการไม่มีเบอร์ติดต่อไม่มีอีเมลติดต่อนะฮะหรือว่าถ้าเป็น Account ของบุคคลอื่นนะฮะอันนี้อยากให้ลองดูโปรไฟล์ฮะ แต่โอเคถ้าเกิดโปรไฟล์ยังไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ลองไปดูเพื่อนลองไปดูตรงหน้าฟีดนะฮะว่าเขามีการอัปเดตมีการอะไรยังไงบ้างข้อที่สองนะฮะ คือเขามักจะอ้างข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะฮะเช่นถ้าเป็นเว็บไซต์ข่าวเนี่ยเขาจะพาดหัวว่าสื่อนอกแฉ ไทยบลาบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอเราจะไปดูลิงก์ว่าสื่อนอกนี่คือสื่อไหนกลับไม่พบนะฮะ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยฮะเนื้อหาเนี่ยมันจะค่อนข้างดูมีการจับแพะชนแกะนะฮะมันคืออะไรที่มันดูไม่ค่อยน่าเข้ากันมันกลับมาเข้ากันเฉยอย่างเช่น การชุมนุมของนักศึกษาเนี่ยมีคนนู้นคนนี้อยู่เบื้องหลังหรือว่าทำไมคนนู้นคนนี้หลบหน้าหายอะไรประมาณนั้นนะฮะ สำหรับข้อเสนอระยะกลางนะฮะเป็นข้อเสนอจากคุณไอติมนะฮะผลิตวัชรศิลป์เขาเสนอให้มีผู้ตรวจสอบกองทัพอิสระจากภาคประชาชนนะฮะซึ่งไม่ได้มาจากรัฐสภาด้วยแล้วก็ไม่ได้อยู่ใต้กองทัพด้วยนะฮะ โดย องค์กรนี้จะมีหน้าที่หลักๆสามอย่างนะฮะคือตรวจสอบการทำงานของกองทัพครับตรวจสอบการใช้งบประมาณของกองทัพฮะและข้อสุดท้ายนะฮะตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในกองทัพนะฮะ ก็ข้อเสนอนี้ของคุณผลิตนะฮะถูกใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะฮะซึ่งร่วมกับกลุ่ม Resolution นะฮะก็ถ้าใครอยากเข้าไปแสดงความคิดเห็นตอนนี้ก็ยังเปิดให้แสดงอยู่นะฮะเดี๋ยวจะใส่ไว้ในลิงก์ข้างล่างนะครับ ในระยะยาวนะฮะผมยังคิดว่าการปฏิรูปกองทัพเนี่ยเป็นทางออกของปัญหาทั้งหมดนี้นะฮะ กองทัพเนี่ย ควรจะปฏิรูปตัวเองให้เป็นกองทัพที่ทันสมัยและมีความเป็นประชาธิปไตยนะฮะเคารพกฎหมายบ้านเมืองจริงๆนะฮะไม่ใช่อยู่ดีไปอยากจะฉีกก็ฉีกนะฮะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความโปร่งใสให้คนอื่นสามารถตรวจสอบได้ทัดทานได้นะฮะ ดังนั้นนะครับในระยะสั้นและก็ระยะกลางการรุม report และการสนับสนุนรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนนะฮะน่าจะเป็นทางหนึ่งที่สามารถสู้กับปฏิบัติการ IO ที่มีเป้าหมายคือประชาชน และแน่นอนฮะมันจะปูทางพาเราไปสู่เป้าหมายระยะยาวหรือการปฏิรูปกองทัพในอนาคตได้ครับผมเชื่ออย่างนั้น ติดตามรายการ Why It Matter Now ได้ทุกวันศุกร์ในทุกช่องทางของ Matter นะฮะวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณครับ
Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ